คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง
ของผมได้มากจริงๆนะครับ
แล้วความความพิเศษของโทบี้คือเมื่อกี้เขาขายสามร้อยเก้าสิบตอนนี้โทบี้ขาย
ผมพี่ขายเท่าไหร่ครับตอนนี้
ขายอะไรครับ
ขาย สองร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ
อันนี้คือ flash sale
ให้รีบกดเลยนะครับ
เฮ้ยโทบี้ขาย
คุณตกใจแล้ว
ขายภาษาภาษานอร์เวย์ดิขายภาษานอร์เวย์ดิ
โอ้
ขายภาษาอังกฤษหน่อยไปนี่อยากแบบเหมือนช่องอินเตอร์หน่อย
ปกติวัวหิมะถูกแปดเก้าร้อยพันห้าหมดนี่เรา
อุ้ยนี่แพ้ไม่
ไปพวกพวกเราแก๊งภาษาอังกฤษแล้ว
Dette produkt
ดูแล
koster bare to hundre og tjueni baht, og det er verdt pengene. Det, dere må kjøpe med en gang. Akkurat nå i linken
ถูกเกิน
til ตะกร้า Yes sir.
ที่ตะกร้า
อังกฤษกูอินเตอร์อังกฤษกูอินเตอร์
ให้ให้
ถูกมาก
ผู้ไทยเย้ผู้ไทยผู้ไทย
ผู้ไทย
เฮ้ยอันนี้ก็อีสานเหมือนกัน
แมน
แม่นว่าพูดขายเป็นอีสานด้วยไป
จากจะพูดจังใสซื้อซื้อได้เลย สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเด้ออยู่ในตะกร้าน่ะ จัดไปหนึ่ง
เจ้าเป็นคนโคราชเย้
แมน
อ่า
เย่
เมื่อเช้าเมื่อเช้าป้าที่เขาขายส้มตำมา
ตกใจแล้ว
เจอป่ะ
มาก
เฮ้อ
ทำไมโท
เฮ้ยไม่เจอ
มีโค้ดมีโค้ด
ไอ้โทบี้เล่าก่อนตอนเช้าเนี่ยไอ้ก้าวโทบี้แม่งติดกินส้มตำป้าแล้วคือทุกเช้าหกเจ็ดโมงเช้ามันจะมายืนรอโบกส้มตำแล้วเช้าจะมีส้มตำปลาดุกอร่อยมาก อยู่เนี้ย
เขากินส้มตำกันตอนเช้า
วันไหนคุณแพ้มากินเปล่าเจ็ดโมงเช้าส้มตำไปเผ็ดอ่ะไอ้โทบี้เนี่ยยืนเฝ้ายืนโบกเลยแล้วคือป้าวันไหนป้าเขาหยุดนี่เหมือนใจจะขาดพี่เดินมีอะไรจะพูดพี่
จะให้พี่หลิวมาขายสบู่พี่จะให้ขายถูกกว่าพวกเรา
อ่ะให้พี่หลิวพี่หลิวขายไปไปไปพี่หลิวพี่หลิวพี่หลิว
โทบี้เหลือสองเก้า
สองร้อยยี่สิบเก้า
อ่ะ
สองร้อยยี่สิบเก้า
มาก
อ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าคนผอมมาขายไม่เหลือเก้าสิบเลยเหรอ
เมื่อกี้คนอื่นขายสามร้อยเก้าสิบพี่หลิวขอราคาครับ
อ่าครับครับ
สองร้อยหกสิบเก้าบาท
เท่าไหร่คะลดลดให้เหลือเท่าไหร่คะ
สองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งก้อนสองร้อย
เริ่มเริ่มหาเริ่มหาซีแล้ว
เริ่มเริ่มกลัวเริ่มกลัวมันมีโค้ด
เริ่ม
TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ กดได้เลย
ความความหวังหนูอยู่ที่พี่น้ำตาลกับพี่ลิลลี่นะคะ
พี่น้ำตาลกับพี่ลิลลี่ราคาถูกลงมาก
พี่น้ำตาลพี่ลิลลี่ผมบอกเลยอันเนี้ยซื้อไปอ่ะแจกทีมงานแจกใครได้หมดเลยเพราะเอาไปใช้ได้จริง อันนี้ไม่ต้องเอาไปเก็บเป็นคอลเลกชันเอาไปแจกได้เลยเออ
อันนี้ดีมากทุกคน ตัวนี้เป็นสบู่อย่างที่บอกใครมีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าอุ้ยกังวลปัญหาเรื่องสิวบนผิวหน้า
คุณต้องทำให้เขาพูดคุยให้หมดให้ได้
ไอ้สีเขียวสีเขียวนี่เหมาะกับใครบ้างคะ
ปังมาก
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ทุกเพศทุกวัย
คนเป็นสิวใช้ได้
คนเป็นสิวใช้ได้
คนท้องใช้ได้
คนท้องใช้ได้
คนไม่ท้องก็ใช้ได้
คนไม่ท้องก็ใช้ได้
คนตัวขาวใช้ได้
คนผิวใสใช้ได้
คนผิวดำก็ใช้ได้
คนผิวคล้ำก็ใช้ได้
คนฟันเหลืองก็ใช้ได้ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเริ่มเล่นมุกแล้วเริ่มเล่นมุกแล้วเริ่มมาแล้ว ไม่ก่อนไลฟ์อะยังโยกกันอยู่เลยยังแบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะพอไลฟ์ปุ๊บตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ลืมบท
ลืมบท
ผมชอบมากคุณแพร
มันไม่ตัวเล็กไปหรอคะ
คุณทำเสื้อมาทำอะไรคุณทำเสื้อมาเล่นหรืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ คือที่ออฟฟิศเขาอยากมีเสื้อแก๊งกัน
เขาเรียกว่าแก๊งอะไรเนี่ย
เซลทูสเกนค่ะ เอ้า มึงคนละแก๊งกับกู
โอ้โห
เหมือนเลย เหมือนเลย เหมือน
เราไปเกี่ยวข้าวกัน
เหมือนเลย
ชุดนี้หน้าตาดีแค่ไหนก็ไม่รอด มันมันจะหล่อไม่ได้เลยเหรอชุดเนี้ยผมไม่เข้าใจผมอยากเอาชนะมัน
ถูกมากเลยอะสองร้อยหกสิบเก้าถูกมากคุณนะ หล่อได้ปะ
ได้ได้ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
อ่ะผมผมดูหล่อเวลาดูดิ
ฮะ
ผมใส่แล้วดูดีสุดที่คุณเคยเห็นมาหรือเปล่า
ไม่ดูดีกว่า
หนูหนูอยากช่วยพี่ข้างหลังยกแขนมากเลยหนูหนูปวดแขนแทน
พี่นายก็เหมือนเด็ก high school เลยอะ
Yo, To Toby, come on, come on, Toby. Hey, Toby.
โอเคโอเค
มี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 
ไอเอาเอาให้เด็กนอกใส่ปุ๊บเหมือนเลยผมบอกเลยว่าไอเนี่ยไอเนี่ยใส่แล้วเป็นคนแรกที่ที่จะดูดี
โอ้โหใส่แบบเหมือนอยู่ college เลย
ถูกมากกดเลย
ขายของไปมึงใส่ไป
ถูกถ้าจะบอกว่าไม่เคยถูกเท่านี้มาก่อนเลยแบบไม่เคยมีมาก่อนเลย ความจริงนี่คือถูกมากๆพี่ควรจะต้องใส่ไปเฮ้ยพี่ควรต้องกด
ใช้ได้ใช้ได้นานนะคะสบู่
ไป ใช่
หนึ่งก้อนใช้ได้สามเดือนเลยนะคะ
ถูกมาก ถูกมากถูกมากมากใช่ไหนดูโทบี้
เซ็ตสามก้อนก็ได้
ได้อยู่นะโทบี้
Yeah, bro.
High school.
We make new song.
Um, we make new song.
Yeah.
ร้องไหมโอ้โห
ปากผมเท่หน่อยดิ
How is it? Slow motion.
ไปเกี่ยวข้าวทั้งคู่ผมกับผมวันนี้ ผมจริง
หนูก็ดีใจมากเพราะตอนนี้ทุกคนในไลฟ์ได้ราคาที่ดีมากๆ สองร้อยหกสิบเก้า บาททุกคน
โอ้โห
ไม่เคยขายราคานี้แต่ในไลฟ์นี้ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามี
มี
ช่องผมนี่เขามีมีโค้ดมีอะไรเยอะแยะมากมาย
เนี่ยไอ้สองร้อยยี่สิบเก้าคือแบบ
ไอ้นี่สองร้อยยี่สิบเก้าค่ะทุกคนจังหวะนี้ต้องกดแล้ว
ถูกมาก
อ่ะเพื่อนๆผมย้ำนะ
ราคาดีมาก
ว่าผมเนี่ยใช้ใช้ทาทั้งวันจริง ๆ นะ มันดีมาก มันทาทาบำรุงได้ทั้งวันแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนี่ยรู้สึกแบบว่าชุ่มชื้น
ราคาดีเกิน
ก็ดูเนี่ยผม ผมไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับดู
อุ้ยไม่เคยโอ้โหนี่ตื่นเต้นกับราคามากนี่คือราคาโรงงานแล้วเนี่ย
สองร้อยยี่สิบ
ไม่เคยมีมาก่อนเลยในชีวิตอะราคาเนี้ย
ทุก คนอย่าลืมดูราคาเต็มนะ
ได้สองร้อยสามสาม
ราคาเต็มคือ สามร้อยเก้าสิบ แต่ตอนนี้เหลือ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท
ได้แค่สองร้อยยี่สิบเก้าถูกมากเขาได้โอ้โหถูกมากมากๆทุกคนกดเลยค่ะ ถูกมาก
หนูบอกเลยนะ หนูใช้แค่แบบสองคืนอะหนูใช้สองคืนที่แบบสองคืนติด แล้วก็ตอนกลางวันด้วยเช้าเย็นเป็นสี่ครั้ง หนูรู้สึกเลยว่าแบบผิวหน้ามันดูแบบ
ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น
เปลี่ยนแปลง
ก่อนหน้านี้หนูไม่ทา
เปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไป
ไม่ทามอยเจอไรเซอร์จนกระทั่งหนูมีปัญหาที่แบบว่าผิวแห้ง หนูไปหาหมอแล้วแบบหมอหมอคือแบบทักเลยว่าอุ้ยผิวแห้งมากทาอะไรบ้างไหมหนูบอกไม่ได้ทาค่ะเพราะหนูคิดว่าตอนเด็กอ่ะหนูหนูยังไม่เห็นต้องทาอะไรเลย แต่หมอบอกว่าไม่ได้นะเราโตแล้วเพราะว่าพอเราแก่ไปพวกคอลลาเจนบนผิวนู่นนี่นั่น มันจะ
มันจะหายไปใช่
น้ำจะหายแล้วน้ำสำคัญต่อผิวมาก แล้วเราเป็นคนดื่มน้ำน้อย ฉะนั้นการบำรุงจึงสำคัญมากๆ แค่หยิบขึ้นมา แล้วทาแค่ไม่กี่วิอ่ะมันทำให้แบบรักษาคุณภาพของผิวบนใบหน้าของเราได้ตลอดไปเลยนะทุกคนแค่วันละไม่กี่วินาที
ใช่
แล้วก็ผลิตภัณฑ์แบบอุดมไปด้วยแบบสารสกัดที่แบบว่าเฮ้ย
พี่มี
บำรุง
บาทให้เพิ่มอีก
โอ้
เก็บคูปองก่อนตอนนี้เก็บคูปองก่อน
เก็บคูปองเสร็จ
เก็บได้ไหมอะ
เก็บคูปองก่อนลดไปอีก
ถูกมากเลย
จากที่ลดแล้วลดอีก เก็บคูปองเก็บคูปอง
ตายแล้ว เอฟ ซี บอกใครที่กดซื้อไปตอนแรกทำไงดีวะเนี่ยโอ้
ซื้อเพิ่ม
ไม่เป็นไร
ซื้อเพิ่มได้
ดีขอบคุณทุกคนมากวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนมากผมดีใจมากนี่เราพยายามพูดแซงพี่เขาอยู่ใช่ไหมแต่ก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าพี่เขาพูดเร็วมาก
ติดคือ
ปกติชอบชอบทำอะไรบ้างผมอยากรู้นอกจากว่าทำงานเนี่ยมีอะไรแบบกิจกรรมที่ชอบทำ
อ่านหนังสือ
โอ้โหอ่านหนังสือด้วย
ใช่อ่านหนังสือ
มีอะไร
อ่านหนังสือ
กูจำไม่ได้อะไรไม่รู้วางกูก็ไปขนดินขนทรายคุณแพรครับ
ครับ
เก้าใช่ไหมครับ
เซตสุด
นี้
เซตนี้สำหรับคนมีแฟนนะ ไม่มีแฟนอย่าซื้อ
มีพี่สาวน้องสาว
อ๋อได้เหมือนกันอ๋อโอเค
เฉลี่ยกระปุกละสองร้อยสี่สิบครับ
อุ้ยถูกมากเซตห้ากระปุกเคยใช้แล้วดีจริง ใช่มันดีมากๆนะคะ ตัวเนี้ย
จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันกับพี่สาวน้องสาวหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ใช่
ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงนะ
ช่องแน็กลดเพิ่มให้ร้อยสามสิบห้าบาท TikTok ออกให้ครับ
โอเค ได้ค่ะ
น่าคือแบบอุ้ยทำไมมันลดเยอะ
TikTok ใจดี เวลานะ TikTok เข้ามาแล้วเขาจะลดให้ลูกค้าจะตกใจแต่จริงๆไม่ใช่เป็นทาง TikTok จัดมาให้นะครับผม เออ
อืม
อ่ะเอาเลยพี่ F เอ้ยไม่ใช่ กดเลย F ชินชิน
อืม
ชินชินเอาเลยพี่ กดทำกดเลย
เออสั่งแล้วค่ะจ่ายตังค์แล้วขอบคุณมากเลยนะครับผม
คือจริงๆจะบอกว่าหนึ่งกระปุกใช้ได้วันเนี่ยแล้วแต่คนนะ อย่างแพรเป็นพวกคลั่งมอยเจอไรเซอร์มาแพรกลัวว่าแบบคือเวลาหน้ามันแบบมีตีนกา มีริ้วรอยไปแล้วอะมันจะรักษายากมากมากๆ พวกครีมรักษาริ้วรอยมันยากมันยากมากๆแล้วมันก็ราคาสูงด้วยเพราะฉะนั้นแพรจะโบกมอยเจอไรเซอร์เยอะมากอะหนึ่งกระปุกแพรใช้ได้วันสามวัน
อืม
สองถึงสามวันหมดแล้ว แต่ลูกค้าแพรอะคือเป็นอาทิตย์เป็นเดือน
ใช่คือถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาทาอ่ะทาน้อยๆ คืออย่าไปควักเยอะจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนดูพี่แซมดู
ทาน้อยๆ ใช่
นี่คือชุ่มชื้น
ลูกค้าแพรใช้เป็นเดือนเป็นเดือน
แค่ นี้นะ แค่นี้นะ
ทั่วหน้า
มันทั่วจริง ๆ นะ มันทั่วนะ
เออใช่มันทั่วหน้า ทั่วหน้าเลย
เกลี่ยง่ายด้วย แล้วเป็นมอยเป็นมอยเจอไร
หน้าเงาเลยเห็นปะ
ชุ่มชื้นมากๆ
คือหน้ามันเงามากอะ ดูดิ
คือพี่แนททาไปสิบรอบอะวันเนี้ยคือ
ก็ไม่อุดตันแค่ทาเยอะมากเขาชอบมาก
แล้วยังเกลี่ยได้หน้าแบบไม่เป็นหน้าไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยดูดิ หน้าไม่มันแกลบ
กดซื้อที่ตะกร้าเลย
กดซื้อที่ตะกร้าเลย
ชอบร้องเพลงไหมครับ
ลองได้
ร้องให้ฟังหน่อย
เอาเพลงอะไรคะ
เอาอะไรก็ได้ที่คุณมั่นใจที่สุด
อืมปุ้ยมึงว่ากูเพลงอะไรเดี๋ยว เพลงอะไรพี่แนกอยากร้องเพลงอะไร
อะไรก็ได้ผมผมอยากฟัง
เพลงอะไรอ่ะ ขิงขิง
ขอให้เหมือนเดิมนะคะกับ
ร้องเมื่อกี้ร้องเพลง
ได้ค่ะหนูร้องได้ทุกเพลงขอ
แล้วแพรจะได้ออกซิงเกิลไหมถ้าแพรร้องอะ จริงเหรอ จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ดิว เป็นพยานนะคะ แพรจะได้ออกซิงเกิล
ออกออกออก
ออกอะไรคะพี่แนท
เดี๋ยวหนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
เดี๋ยวตอนเนี้ยแพรอุ้ย
ตกใจแล้วเห็นราคาตกใจอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดไอบิวมึงกดกลับให้หมดเลย
สามร้อยเก้าสิบ
เบลมึงซื้อให้หมด เอากลับบ้านแพรขอแป๊บหนึ่งนะพี่แน็กก่อนร้อง อันนี้คือแพรภูมิใจนำเสนอมาตัวนี้นะคะ เป็นสบู่ exosome พี่รู้ไหมว่า exosome เนี่ยนำเข้าจากเกาหลี ซึ่งมีมาแล้ว สาม ปี แล้วก็ตัว exosome เนี่ยเวลาฉีดเข้าหน้าเนี่ยเข็มหนึ่งประมาณ สามสี่หมื่นนะคะ เป็นตัวกระตุ้นนะคะ ให้ร่างกายเราอะผลิตออกมาด้วยตัวเอง คือทำให้ผิวเราแข็งแรงสุดๆสุดๆแล้ว
อันนี้ใช้ไงตรงไหน
ล้างหน้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยคือแพรแบบแพรจะบอกว่าต้นทุนอะแพงมาก เพราะว่าใช่ตกใจราคามาก อันเนี้ยที่ถ้าใครเข้าคลินิกบ่อยๆอ่ะจะรู้นะคะ ใช่ มันคือรู้จัก exosome ปะ
เคยได้ยิน
ใช่ exosome
แพงมากแล้วต้องไปฉีดแล้วมันเพิ่งมันเพิ่งมาใหม่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ต้นปี
ใช่
มันอันนี้ใช้แล้วช่วยอะไรผมอยากรู้เลย
ตัวนี้คือหน้าจะแข็งแรงสุดๆสุดๆของ
จริงปะเนี่ย
จริง
ใช้คู่
ที่เกาหลีฉีดเป็นแสน แล้วแพรเลิกผลิตเลย เพราะว่าแพรผลิตล็อตแบบสามล็อตแล้วแพรไม่ผลิตแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงขออธิบายง่ายๆก่อนเข้ามาตรงนี้เข้ามานี่ซี่ก่อน อันนี้คือถ้าใครผิวหน้าอ่อนแอ แบบผิวหน้าไม่แข็งแรงตัวนี้ใช้แล้วมันช่วยช่วยทำให้ผิวหน้าดีขึ้นเหรอ
ใช่ คืองี้แพรต้องเล่าก่อนว่าแพรขายของมานานมากปัญหาของลูกค้าแพรเลยคือแพ้มาแล้วทำไง
อืม
ติดสารมาแล้วทำไงดี หน้าเป็นสิวมาแล้วทำไงดี การที่เราใช้ยาลดสิวเนี่ยมันไม่ช่วย เนื่องจากผิวเรามันมันอ่อนแอไปแล้ว สิ่งที่แพรผลิตขึ้นมาคือ exosome exosome เนี่ยไม่ใช่แค่สารที่ไปบำรุง แต่มันไปกระตุ้นให้เซลล์อะผลิตสารนั้นออกมานึกออกปะ
อันนี้มีกี่อัน
มีไม่มีไม่เยอะ แล้วคือราคาราคาเนี้ยได้มึง สักหนึ่ง
ไม่ที่สตูมีกี่อันผมยึดก่อน
มันดีมาก มึงใช้คู่กับสองร้อยพอได้ไหมราคาเนี้ยมึงสองร้อยก้อนพอได้ไหม
เดี๋ยว ขอฟรีก่อนนะเดี๋ยวข้างหน้าเขาช่วยอุดหนุน อันนี้พูดจริงขออันนี้ก่อน อันนี้ผมพูดจริงนะผมจะไปใช้ทุกวันเพราะว่าอันนี้คือใช้แล้วมันมันช่วยให้
มึงมันหน้าแข็งแรงเกาหลี
ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นเหรอใครใครไม่เพราะผมไม่รู้ว่าไอ้อะไรมันคืออะไร
แพงมากถ้าไปฉีดอ่ะ
พลอยทำคลินิกอยู่ที่เกาหลี ก็จะรู้เลยว่า
อยู่ที่เกาหลีเหรอ
ใช่
ทุกคนคะ exosome เนี่ย
สนใจเป็นพิเศษ
อะไรก็อยากรู้
มันเป็นสารตั้งต้นที่เกาหลีเนี่ยเขาฉีดกันทีแบบเป็นแสนเลยนะ
หนึ่งร้อยก้อนพอ
คนอ่านรู้จักสเต็มเซลล์ไหมชาแนลหรืออะไรก็ตามใครที่เกิดที่เคยเป็นสายแบบว่าศัลยกรรมเกาหลี หรือว่าไปฉีดหน้าไปจิ้มหน้าที่เกาหลีเนี่ย จะรู้จักสารสกัดตัวนี้ดีอืมเวลาไปฉีดเนี่ยมันคือการฉีดเพื่อกระตุ้นเซลล์ผิวเราจากข้างในเหมือนเป็นการแบบทำให้ผิวอ่ะมันเกิดใหม่ถูกต้อง
อืมใช่ ผลิตขึ้นมาเองใช่ใช่ถูกต้อง
เวลาเวลาที่เราเด็กตอนเด็กๆเนี่ยเราจะมีคอลลาเจนเยอะผิวเรามันคือแบบมันดีทุกอย่างถูกไหมแต่ว่าตัว exosome เนี่ยเวลาเขาฉีดเข้าไปมันจะทำให้หน้ามันแบบคืนอะกลับไปเป็นเด็กใหม่
คือ ใช่ถูกต้องมันทำให้ผิวเราเหมือนแบบแข็งแรง
แต่
เอ้ยมัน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 ใช้ใช้ใช้ประมาณ
ที่สุดเท่าที่มันจะแข็งแรงได้อะ คือมันไม่ควรราคาเนี้ย
ใช้ประมาณกี่วันเห็นผลมั้ย
ถูก
คือใช้แบบแป๊บเดียว
คน
อันนี้
ก็เห็นผลแล้วอันนี้มันไม่ควรราคาเนี้ยจริงๆอ่ะ
ตราบใดที่มีตะกร้าอยู่ทุกคนกดไปเลย
เฮ้ยใครเอาถุงมาให้ผมหน่อยผมเอาจริงคือ
อยู่ไหนอะหมดยังวะ
พี่แน็กก่อนก่อนที่พี่แน็กจะจะหยิบตัวนั้นไปพี่แน็กลองฟังตัวนี้ก่อน
หมดยัง พอยัง
ไปไปไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอตัวนี้ไอตัวแดงสุดตัวไหนดีสุดพลอยบอกมาตัวไหนดีสุด
ไม่ ฮะ
พี่ใช้คู่กัน
exosome
Exosome
โอเค
แพง
ดีสุด
โอเค
ที่สุดและดีที่สุด
ถ้าใช้คู่กันจะเลิศมากวิตามินเอ
อันนี้เป็นเออใช่นี้เป็น
เอาไปหมดเลย
retinol
สลับหนูบอกหนูเห็นหนูเห็นเขาบอกว่า
Exosome เนี่ยพลอย
ใช่
ถ้าใช้สลับกันแบบ
แนะนำเลยว่า
จะดีมาก
บางทีใช้บางทีใช้
ให้กดไปกดไปแบบไม่ต้อง
ใช่
ไปคุยอะไรกันวะเฮ้ย
คิดอะไรเลย
ใช่ใช่
กดไปก่อนตุนไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้แนะนำให้ใช้ระยะยาวนะคะ มันจะเห็นผลได้ดีที่สุดในระยะยาว
ใช่ เห็นผลได้ใช่
ถ้าใช้หนึ่งก้อนสองก้อนเนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้น แต่พลอยแนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นก็กดไปเลยมีกำลังเท่าไหร่เนี่ยร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอง
ถูกมากราคาดีมาก
สามก้อนห้าก้อนกดไปเลย เราไม่เคยจัดโปรในราคานี้มาก่อนเฉพาะไลฟ์พี่แน็กเท่านั้น
พี่แนทเอาไปจริงๆเหรอ
เอาจริง
เงินเดือนเพิ่งออกหรือเปล่าวันนี้วันที่เท่าไหร่สิ้นเดือนพอดีเลย
อย่าว่ากันเลยเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ค่อยอุดหนุน
เออ
ครั้งนี้พี่ขอฟรีก่อน
เอามากดเลย
ไม่มีแล้วอันนี้ไทยไม่ผลิตแล้วไม่ไหว
จริงปะเนี่ย
จริง
จริงเพราะต้นทุนมันแพงมากต้นทุนมันแพงมากจริง
ต้นทุนแพงมากต้นทุนก้อนหนึ่งประมาณสี่ห้าร้อยบาท
โอ้
แพงมากแพงมาก
อันนี้เราเราแบบโละแล้ว
ไปไป เอากระสอบมาถุงไม่พอ
แพงมากจริงๆอ่ะที่เราเอามามาตอนนั้นน่ะจุดเริ่มต้นของการผลิตคือแพรต้องการให้ลูกค้าผิวดี
ขอกลับไปใช้สีฟันแล้วอยากได้เลย
อืม
ขึ้นก่อนซึ่งมันไม่รู้จะทำไงนี่ก็คุยกันอยู่แล้วว่าเออเอาอะไรมาใช้ดีวะซึ่ง exosome มันดีที่สุดดีกว่า พี ดี ไอ เอ็น นะ
ขอลดอันนี้เพิ่มด้วยได้ไหมครับ
แพรแพรเขาอยากให้แบรนด์เนี่ยมันเป็นเหมือน
จุดเริ่มต้นของการดูแล
home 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 clinic อะเป็นสกินแคร์ที่เหมือนแบบมันดีมาตรฐานเดียวกับคลินิกแต่ว่าใช้ทุกวัน
อืมใช่ ใช่ ใช่
การเราการที่เราไปฉีดหน้าที่คลินิกอะมันเหมือนเป็นการแบบ boost ฉีดเข้าไปปึ้งพรุ่งนี้ตื่นมาหน้าใสเลยแต่ว่าสาร
แต่มันต้อง maintain
ถูกแต่ว่าสารสกัดที่เราใส่ลงไปในแบรนด์ของเราทุกตัว เป็นแบบเดียวกับคลินิกเลย แต่แค่แนะนำให้ใช้ในระยะยาวใช้ต่อเนื่องใช้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็
อืม บางคนบอกว่าฉีดหน้าอย่างเดียวไม่ต้องทาครีมได้ไหมความจริงคือไม่ได้นะคะต้อง
ไม่ได้ไม่ได้
maintain มากๆนะคะแบบ maintain ใช้ไปเหอะมันมีแต่ดีกับดีนะคะจริงๆสูตรนี้แพรห่วงมากว่าแพรเก็บไว้ใช้เองเป็นร้อยๆก้อนอะแบบ
ถูกต้อง ถูกถูกแล้วเราไม่ผลิตแล้วเพราะว่าต้นทุนแพงจริงๆสำหรับตัวนี้เห็นไหมเราไม่หยิบขึ้นมาขายเลยเพราะว่าเจ้าของแบรนด์ห่วงนะคะ
ใช้ดีมาก ใช่ อะไรนะคะ ใช่ใช่ใช่อันเนี้ย
ผมต้องคุณต้องแย่งกับผมแล้วนะเพราะว่าผมผมก็ยึดไปจริงๆวันนี้
อันนี้เอา
ผมขอไปใช้จริงนี่ผมพูดจริงผมอยากผิวหน้า
สิบก้อนแล้ว
สิบก้อน
แข็งแรงคือผมจะแบบว่าใช้มันทุกวันแล้วคราวนี้ออกไปเดินแดดเดินอะไรคือ ช่าง
ผิวหน้าแข็งแรงมากๆลิป
หล่ออยู่แล้วหล่อเข้าไปอีก
มากครับอันนี้ชมจริง
ลิปหรอ
ขอลดหน่อยนะครับ
ลดหน่อยคือเท่าไหร่
เพราะว่าคือก่อนหน้านี้คนสนใจเยอะมาก แต่ว่าราคาเป็นไออาจจะแบบเข้าไม่ถึง
ดูได้ไหม
ก็เลยขอราคาพิเศษมาราคาครับ
อันไหนสีเหมาะ
ราคา เฮ้ยทำไมหน้าแพรมันเป็นอย่างนั้น
นี่เหรอนี่เหรอ
มันมันมัน
ไหนโทบี้มึงมาทาลิปดิ เอาให้พี่เขาลองทาดูเอาลองทาดูทาดูเป็นผู้ชายทา
ไหนนะ
ทาได้ไหม
คือเท่าไหร่นะ
ขายวายเลยแล้วเราขายจิ้นเลย
แล้วมันก็มันมันมันแมมแมม
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
แมม
จริงๆอ่ะ ขอพูดก่อนตัวนี้นะ ทุกคนลิปสติกปกติอ่ะ มันก็จะเป็นราคาแบบ พอย ลิปสติกปกติอ่ะมันก็คือราคาลิปสติก แต่ด้วยความที่แพรเป็นแบรนด์สกินแคร์เพราะฉะนั้นน่ะลิปสติกทุกคืนงี้กูพูดเลย
กูพูดเลยเอาดิกูรอฟังเลยมาอ่าเอาดิ
ปกติ คือปกติอะเวลาเอาลิปไปทาหน้า มันจะแสบแล้วเป็นวงๆถูกไหม คือใครเป็นบ้างไม่รู้แต่แพร
ค่ะหนู
อ่ะเข้ามา
ใช่
ต้องแย่งพูดเลย
หนูเป็น
มันจะเป็นวงๆ ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมาจากลิป แต่เราชอบเอาลิปไปทาหน้า ถูกไหม
ใช่เพราะรีบ
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะแบรนด์แพร
ผมจะอธิบายแบบผู้ชายให้ฟังเข้าใจนะแล้วฟังด้วยนะต้องฟังก่อนด้วยนะ
ได้
เธอฟังก่อนนะพลอยนี่บางคนเนี่ยลิปทุกตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปทาหน้าได้มันต้องถูกออกแบบมาให้ได้ทาทั้งปากและทาบนหน้าได้ด้วย
ถูก
อ่ากูพูดถูกต้องป่ะโอ้เอาก็เห็นพูดก่อนน่ะ
ไม่ สี่เซตเหรอ เหลือสี่เซต อ๋อ จะบอกว่าเพราะอันนั้นน่ะมันเป็นปัญหาหลัก ซึ่งก็เหมือนเดิมแพรอยู่อินไซต์มากแพรอยู่กับลูกค้า ลูกค้าจะมีปัญหาเนี่ยตลอดว่า ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะมันถึงเป็นสิวรอบๆ วนๆ อุดตัน เป็นผื่นใช่